สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดู อ่ากิ่งตอนไอ้มะเดื่อมะเดื่อปล้องเนาะที่ผมตอนไว้ จริงๆวันนี้ ผมจะมาตัดกิ่งไอ้มะเดื่ออุทุมพรเนาะผมปลูกไว้ต้นหนึ่งต้นเล็กๆจะมาตัดไปชำแต่ว่า เดินมาแล้วก็เลยมาดูไอ้กิ่งตอนมะเดื่อปล้องซะหน่อย เพราะว่า สองสองสัปดาห์แล้วครับผมสิบสี่วันสิบห้าวันละ อ๋อเริ่มมีรากแล้วครับผม รากเริ่มมาแล้วเนาะ ก็ แสดงว่าเขาก็ ก็ตอนไม่ยากเนาะ โอ้กิ่งนี้เยอะกว่ากิ่งบนอีกนี่ครับผม อีกสัก ไม่เกินสิบวันก็ ตัดไปชำได้แล้วเนาะ แต่ตอนนี้ก็ผม เข้าสวนไปช่วยน้องทุกวันช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะ คนงานไม่มีผมก็เลย ไม่ค่อยมีเวลาของตัวเองสักเท่าไหร่เนาะ ผมมันสวนเล็ก อันนี้ก็ ที่ผมเอายอดมะเดื่อฝรั่งมาเสียบไว้เนาะ ก็ ดูดีครับผม อันนี้ก็ สิบวัน สิบวันก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้วก็มีลุ้นแล้วครับผม แต่ถ้าให้ชัวร์เลยก็สองเดือนครับผม อย่างนี้บางทีมัน ที่เห็นว่าตาเขาแตกขึ้นมาเนี่ยบางบางทีมันแค่ อ่าเขาอยู่อยู่เพราะว่าสะสมอาหารไว้ในกิ่งเนาะ ก็เลยทำให้เขาแตกตาขึ้นมาได้ มันยังไม่ใช่ว่า แตกเพราะว่าแผลมันติดแล้วก็ได้รับน้ำเลี้ยงจากไอ้ตอมะเดื่อป่องเนาะมันยังไม่ชัวร์ แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับผม ดีกว่าไม่แตกดีกว่าแห้งไปเลย เดี๋ยว ไปตัดกิ่งมะเดื่ออุทุมพรไปชำกันดีกว่าครับผม ผมตอนเล็ก ไว้ตอเสียบหน่อยมะเดื่อ คือที่อาจจะเยอะแต่มันไม่มี มันปลูกไว้ตรงว่าจะใหญ่ก็เลยมาไว้ริม ริมริมสวน นะครับ ต้นไม้คุมอยู่เนาะแดดไม่ค่อยถึง แดดจะถึงแค่ ช่วงเช้าเช้า มันก็ ก็พอได้อยู่ครับผมถือว่าโตไวอยู่เพราะผม เอามาปลูกเป็นแค่กิ่งตอนเล็กๆกิ่งนี้เอาไปชำได้ละ กิ่งนี้เนาะเล็ก เล็กแค่ตะเกียบนี่แหละแต่ว่า ชำได้ละ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งกิ่งเขาเยอะ ต้องแบ่งออกบ้าง โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกิ่งที่ผมตัดมาเมื่อกี้เนาะ ก็เอามาชำไว้แล้ว ก็ชำในแก้วเล็กๆแค่นี้ครับผม เจาะก้นให้ระบายน้ำเนาะ แล้วก็ตัด ตัดก็ไม่ไม่ยาวมากครับผม ประมาณสิบห้าเซน ตัดได้สามท่อนเนาะ แต่อันเนี้ยไม่ไม่ชัวร์เนาะ เพราะว่าส่วนยอดอ่อนๆเนี่ยผมยังไม่เคยชำ อันนี้ก็เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นต้นที่ผมชำเอาไว้แล้วเนาะ ประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วแหละ หรืออาจจะหนึ่งเดือน ก็ชำในแก้วเหมือนกัน แล้วก็ย้ายมาลงกระถาง นี่ก็ใกล้ทำตอได้แล้วครับ